ก่อนหน้านี้ได้เรียนร้องเพลงด้วย
เรียนครับเรียนด้วยแต่ว่าหยุดเรียนไปนานแล้วไม่ได้เรียนต่อเนื่องแล้ว
ก็คือช่วงที่เด็กแหละ
ใช่ใช่ตอนเด็กๆประมาณแบบเรียนตั้งแต่7 ขวบ
อืม
จนประมาณ14-15ก็เลิกเรียน
แสดงว่าที่บ้านสนับสนุนมาโดยตลอด
บังคับครับที่บ้านบังคับเรียน
ก็ต้องคุยให้นิดนึงเพราะว่า
การหัวเราะติดต่อกันนานๆ จะทำให้ผมร่วงจริงหรือไม่
ว่าจริงหรือไม่จริง
เออ ไม่ไม่เอ้ยจริงจริงเพราะ
อ่า
เอ้า
ว่าตอบไม่จริงใช่ไหม
<laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วตอบจริงตอบจริง
นี่ก็ว่าจริงเพราะว่าเมื่อกี้ใช้คำว่านานเกินไปอาจจะแบบขาดออกซิเจนอย่างงี้ว่าเออ
เออ
มันจะสลบเอานะ
ไม่เอ้ยแต่ว่าของเราต้องออกซิเจนเข้าสมองไม่ใช่เหรอ
ไม่อาจจะหัวเราะจนแบบสมองบีบแล้วผมแบบสละตัวอะไรอย่างเงี้ย
ผมหลุดออกมากล้ามเนื้อมันเก่งเกินแล้วผมแบบลาก่อน
โหวิเคราะห์กันไกลมาก
ถอดสมองไปแล้ว สวัสดีชาว BMAXZ ทุกคนนะคะ และคุณอยู่ในรายการ BMAXZ Talk สวัสดีค่ะปัญญาฮาโตบิโตะค่ะ
บีแม็กซ์ สวัสดีค่ะพายวิงส์ค่ะแล้ววันนี้เราอยู่กับแพทริคโนเอลเย้
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะเป็นแนะนำ
ผมมีพ็อปด้วย
ไว้นิดนึง
แน่นอน
อ๋อโอเคสวัสดี
แนะนำตัว
สวัสดีครับ Patrick Noel นะครับจาก Universal Music Thailand ครับผมสวัสดีครับ
เย
อุ้ยตื่น้เต้นอ่ะ
เพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกเลย
ใช่ครับเป็นรายการแรกด้วย
จริงปะเนี่ย
อุ้ย
ใช่
เป็นเกียรติมาก
เป็นเกียรติมากแบบรายการ
ก็เลย
ที่แค่ละว่าเราจะสร้างมาตรฐานไว้ยังไง
เรา
เอ้ย
เดี๋ยวมาพูดถึงแบบว่าเส้นทางการเป็นศิลปินดีกว่าก่อนหน้านี้เคยไปทำอะไรมา
อ่า
ก่อนหน้านี้ถ้าก่อนที่จะเซ็น
ใช่
สัญญาใช่ไหมแข่ง The Voice ครับผม The Voice Thailand ปี 2024 ครับแล้วก็เป็น Finalist ด้วย
นี่
นี่ขิงนิดนึงครั่บมันเข้ายากนะครับ
นี อ่า
แล้วก็พอแข่งเสร็จก็เนี่ยครับได้เซ็นกับค่ายเลยใช่ครับ
โอ
อืม้
แสดงว่าชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆแล้วหรือเปล่า
ใช่ครับจริงๆตอนเด็กก็แข่ง The Voice Kids ด้วยครับ
ว้าว
ใช่แล้วก็มาสานตอนโตอีกเพราะว่าตอนเด็กอยากแข่งของคนโตแต่ว่าเราออดิชั่นไปสองสามรอบแล้วมันไม่ผ่าน
อ่า
จนมันผ่านก็เลยเนี่ยครับร้องเพลงมาเรื่อยๆแต่จริงๆก็หยุดไปช่วงหนึ่งแล้วก็กลับมาร้องใหม่
อืม
มีระยะของมันมีเวลา
ก็เรียกว่าอยู่กับการร้องเพลงมาอย่าง
ตลอด
ตั้งแต่
ยาวนานอ่
ใช่ใช่ครับ
เด็กๆก่อนหน้านี้ได้เรียนร้องเพลงด้วย
า
เรียนครับเรียนด้วยแต่ว่าหยุดเรียนไปนานแล้วไม่ได้เรียนต่อเนื่องแล้ว
ก็คือช่วงที่เด็กแหละ
ใช่ใช่ตอนเด็กๆประมาณแบบเรียนตั้งแต่7 ขวบ
อืม
จนประมาณ14-15ก็เลิกเรียน
แสดงว่าที่บ้านสนับสนุนมาโดยตลอด
บังคับครับที่บ้านบังคับเรียน
ก็ต้องคุยให้นิดนึงเพราะว่าเด็กอะเนอะแบบถ้าแบบทำกันบ้านเดี๋ยวนี้ถ้าไม่บอกก็
ใช่ มันเป็นประมาณว่าแม่ผมเนี่ยเขารำคาญแบบว่าผมชอบติดแม่เมื่อก่อนตอนประมาณ7-8 ขวบนะก็เลยแบบบังคับไปเรียนร้องเพลงแล้วเราก็เริ่มชอบขึ้นมาใช่
อืม อืม
ส่งไปอยู่กับครูร้องเพลงซะ
ใช่
<laughs> เลิกอยู่กับแม่ได้แล้ว
ดูแล
ใช่ใช่
ก็เลยเหมือนแบบพัฒนาเรื่องเสียงร้องของตัวเอง แล้วตอนไปแข่งรายการ The Voice ประสบการณ์เป็นยังไงบ้างคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ถ้าตอนแข่ง The Voice มันก็ เหมือนการแข่งขันทั่วไปแหละครับมีความกดดันต้องรีบพัฒนาตัวเองเพราะว่าเราค่อนข้างเด็กมากถ้าเทียบกับคนอื่นในรายการอะไรเงี้ยก็ต้องสู้คนอื่นให้ทันแต่ว่ามันก็สนุกดีเพราะว่าแพทชอบความท้าทายครับ
อ่า อ่า
ชอบท้าทายตัวเองอยู่ตลอดแล้วก็เนี่ยตอนนี้ที่ทำเพลงทำอะไรมันก็เหมือนท้าทายตัวเองอยู่เหมือนกันใช่ครับ
อื มสุดยอดไปเลย
ตอนนั้นที่ไปแข่งอายุเท่าไหร่เหรอคะ
22 21จริงๆก็ไม่นานเมื่อปีที่แล้วเองครับ
อืม
อืมแล้ว
ใช่
2024
คอมเมนต์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างที่แบบมีแฟนๆเข้ามา
อ่า จริงๆดีกว่าที่คิดครับเพราะว่าเราแบบ self confidence ตกไปค่อนข้างเยอะก่อนที่จะไปแข่งแต่พอเราแข่งปุ๊บเราก็เอ้ยทำได้เหมือนกันนี่นาเราก็ร้องเพลงโอเค เออไม่เพราะเมื่อก่อนจะชอบคิดว่าตัวเองร้องไม่เพอ
อื
อืม
ใช่แต่ว่าก็เออก็เก่งเหมือนกันนี่หว่าก็
ม นี
นี
อะไรประมาณนั้น่
่มั่นใจมากขึ้นนะ
ใช่มันคือความมั่นใจมากขึ้นใช่
แล้วพอหลังจากนั้นก็ได้เซ็นกับค่าย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างชีวิตก่อนกับหลังการเซ็นสัญญา
อืม
จริงๆก็ไม่คิดว่า จะได้มาแบบทำเพลงมีซิงเกิลอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่มันไกล ตอนนี้ที่อยู่จุดนี้ได้ก็ดีใจมากๆแล้วครับแล้วก็อยากจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆทำผลงานออกมาอีกเรื่อยๆจะได้รับฟังกันครับ
อืม
ก่อนหน้านี้คือคุณแพทริก cover เพลง
อ่า
มีบ้างครับมีบ้างใช่แต่ว่าขี้เกียจเลยไม่ค่อยได้ทำ
เฮ้ย
เฉลยเลย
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 <laughs> โดนหยิกหลัง
ไม่แล้วพอแบบว่าหลังจากที่เราเข้ามาเป็นศิลปินคือแบบว่าต้องมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วอะ
อ่าถูกต้อง
เอาเพลงแรกก่อนเพลงแรกนี่ได้แต่งเองปะ
แต่งเองด้วยครับผมร่วมกับพี่ๆเยนเต็ดครับ
อันนี้คือเพลงแรกเลย
เพลงแรกเลยซิงเกิลแรกในชีวิตเลย
เนาะ
อ่ะแล้วอีกอันหนึ่งอะที่อยู่ในช่อง
ใน YouTube เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออันนั้นเป็น <laughs> เพลงนั้นเป็นงานส่งอาจารย์ตอนเรียนครับ
โอ้โห
เอาเหรอ
คืออ่ะตอนนั้นเรียนนิเทศแล้วอาจารย์เขาแบบว่าเออ you create ผลงานมาหนึ่งอันแล้วเราถนัดเรื่องดนตรีเราก็เลยแบบโอเคแต่งเพลงเล่นๆส่งตาม
อืมอืม
deadline
อ
อ
ใช่ครับแต่
ืม
ืม
ว่ามันเป็นที่เขียนเล่นๆเฉย
แต่ว่าถ้าในฐานะศิลปิน
ๆอันนี้เพลงแรก
ก็คือเนี่ยคือเพลงแ
คืออันนี้
ใช่
รก
อันนั้นไม่อยากนับเลยเพราะว่ามันเขียนอะไรก็ไม่รู้
ว้าว ได
ไม่แต่คือมันก็คือเพลงที่แบบเริ่มเขียนเองไงแส
้เออ
<laughs> ใช่ใช่มันคือ
ดงว่าเนี่ยคือเพลงที่สองที่เขียนเอง เราเผยแพร่
อืมใช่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 
อ่า
อ่า
เนื้อหาเพลงเอาเพลงชื่อเพลงชื่อเพลง
ก็ชื่อเพลงก่อนเออ
ชื่อเพลงขอบคุณสำหรับโลกใบใหม่ครับผม
วันได้เจอ กับเธอ ชีวิตฉันนั้นได้เปลี่ยนไป เมื่อรอย
ที่มาที่ไปของเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่าชนวนมันคือการที่เราอยากจะขอบคุณสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตเรา
อืม
ประมาณว่าแบบเราดีใจที่มีแกอยู่ในชีวิตนะอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเออตั้งแต่ได้เจอกับเธอเนี่ยชีวิตเราได้เปลี่ยนไปแล้วนะแบบว่าที่เคยเศร้าหมองตอนเนี้ยมันสดใสแล้วอะไรประมาณเนี้ยครับเป็นการ
อืม
appreciate การมีอยู่ของคนคนหนึ่งครับผมประมาณนี้
แสดงว่าชอบเพลง Feel Good อยู่แล้ว
จริงๆก็แล้วแต่อารมณ์ครับ
อ๋อแต่อารมณ์ตอนนั้นคือ
ดีอยู่
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นอารมณ์
อารมณ์ดี
feel good อยู่
แบบว่าเอ้ย in love อะไรอย่างงี้ก็ได้อะไรเงี้ย
อืมอ๋อว่ามี inspiration มาจากตัวเองด้วยอ่า
ใช่ครับมาจากตัวเองด้วย
แล้วได้ร่วมงานกับพี่ๆเยนเตดเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกดีครับพี่เจ้าก็ช่วยเขียนเนื้อด้วย
อื
เขียนท่อน
อืม
bridge อะไรอย่างนี้แล้ว
ม
พี่เจ้าเป็นคนเขียนเนื้อแบบเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเราก็เหมือนเรียนรู้จากเขาแล้วก็เรียนรู้จากพี่การด้วยเพราะพี่การก็ทำดนตรีทำอะไรให้
อืม
ก็ได้เรียนรู้แบบค่อนข้างเยอะมากๆเยอะเกินไปครับ
เยอะเกินไป
หยอกหยอกหยอกไม่มีเยอะเกินไป
อ่า
ใช่แต่ว่าสนุกดีครับ
ก็เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งได้ทำเพลงซิงเกิลแรกด้วย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อยู่ทำเพลงกับศิลปินด้วย
ใช่ ใช่
เออ
อืม
จริงๆตอนแรกก็ประหม่ามากครับตอนรู้ว่าต้องเขียนเอง
อ๋อ
แต่ก็พยายามครับ
นี่ออกมาดีมากออกมาดีมาก
สุดยอด เราแบ่งงานกันยังไงบ้างระหว่างแบบว่าที่ทำเองกับที่พี่เย็นเต็ดทำ
อ่า
จริงๆพี่เอนเต็ดก็แบบว่าแพทเขียนมาเลย
อืม
แล้วก็จะมากางดูกันว่าแบบโอเคแบบมันเนื้อหาโอเคไหมตรงไหมอะไรเงี้ยพี่เจ้าแกก็จะ
อืม
พี่เจ้าจะไม่ค่อยแก้ที่แพทเขียนเท่าไหร่แต่เขาจะเหมือนเสริมมากกว่าว่าประมาณนี้ดีไหมอะไรเงี้ยเขาไม่อยากให้สูญเสียความเป็นตัวตนเรา
อื
ใช่
มแล้วใน part ของดนตรีบ้าง ก็คือพี่เย็นเต็ดมาช่วยคุม
อือฮึ
record
ใช่ครับมาช่วยคุม record ด้วยแต่ว่าเราก็เป็นคนเรียบเรียงอะไรพวกนี้เองด้วยใช่ดนตรี
อื ม เล่นเล่นเองไหมอัดเอง
อัดกีตาร์ด้วยครับ
เ
ว้
อัดกีตาร์เองด้วย
ออ
าวสุดยอดทำได้ทุกอย่าง
โอ้โห
อย่างนี้ไม่โชว์จะไม่โชว์ได้ยังไงอะโชว์
บ้า
ถูกไหมนั้น
เลยไหมเออเล่นกีตาร์เองร้องเอง
ถูกนะเราต้องขอฟังสักท่อนหนึ่งจากเพลงนี้ละเออสัก
สักสอง สัก pre-hook เออ
ฮุกเลยสัก pre-hook hook เลยมาเดี๋ยวเราจะทำการเสกกีตาร์ขึ้นมา
ใส่กีตาร์รายการเราไล่เวทมนต์เก่งอยู่ละ
เออ มา
ทำท่าหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
มาได้ยังไงเนี่ยแถมไม่ใช่กีตาร์รายการด้วย
อะไร วงการบันเทิง <laughs> มานั้นเราขอฟังเลยดีกว่าค่ะ
โอเคครับ เมื่อก่อนนั้นสวนฉันมีแต่ดิน ในตอนนี้มีแต่กลิ่นหอมดอกไม้เธอมาแต่งเติมเรื่องราวรอบกายเธอทำให้ดอกไม้ในใจฉันผลิบาน รอยยิ้มและการกระทำนั้นกำลังจะทำให้ตัวฉันเปลี่ยนไป สดใส บอกที่ในเวลานี้ฉันกำลังจะมีความสุข ไม่ได้ฝันไป และอยากบอกเธอผ่านเพลงนี้ ไม่มีอะไรจะมาแทนที่ของเรา ขอบคุณที่เธอยังอยู่กับฉันเสมอ จนได้พบเจอกับเธอ ชีวิตฉันนั้นมันได้เปลี่ยนไป เวลา ที่เศร้ามองในตอนนี้นั้นมันกลับหายไป เธอทำให้ฉันเข้าใจ กับความหมายของลมหายใจ ขอบคุณสำหรับโลกใบใหม่ ที่สดใส กว่าเดิม ประมาณนี้ครับ
เอ้ย
มีเสียงกีตาร์กลับไหมครับหรือว่า
เอาว่า
ได้ค่ะเสกกีตาร์กลับก่อน
ได้
โอเคครับ
ก็ได้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอ่ะหนึ่งสองสาม น่า
หายแล้ว หูทองหูเคลือบทองคำโอ๊ยพูดไม่รู้เรื่อง
รู้สึก จริง แล้วคือรู้สึกว่าถ้าแบบสมมติขับรถกรุงเทพแล้วรถติดติดอ่ะเปิดเพลงนี้ก็คือติดเลยขอฟังเพลงนี้ให้จบก่อนเราติดมาเลยไม่เป็นไรเลย
เออ เออติดไฟแดงเลยเอากี่วิมาเดี๋ยวฟัง
เอาไป20
ได้เลยค่ะ
วนไปเรื่อยๆจริงๆเมื่อกี้ตอนที่แบบว่านั่งแบบนั่งรถมาก็เปิดฟัง
จริง ใช
โอ้โหเป็นไงครับ
่
ก็รู้สึกว่าโอ๊ยถึงเร็วจังเลยว่าแบบ
อ๋
เออ
เพลินมาก
อ
มันชิลมากมันสบาย่มากใช
ใช
ครับ
่ ตอนแต่งนี่แบบนึกถึงอะไรไหมคะแบบ สวนดอกไม้หรือแบบมีอะไรเป็น inspiration ไหม
อ่า จริงๆก็เป็นพวกดอกไม้สวนดอกไม้อะไรพวกนี้แหละครับคุยคอนเซปต์กับพี่เจ้าประมาณว่าเออห้องมันเป็นแบบ
อืม
same place but different feelings ครับเป็นประมาณว่าสมมติเราอยู่ห้องเดิมที่มันเคยว่างเปล่าแต่ว่าพอมีคนคนหนึงเข้ามาเขาค่อยๆมาแต่งเติมดอกไม้มาจัดเฟอร์นิเจอร์จัดพรมอะไรเงี้ยแล้วแบบมันเป็นห้องเดิมที่เคยว่างเปล่าแต่ตอนนี้มันดีเพราะมีเธออยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
โอ
น่าเขิน้มาก
ใช่
ไม่พูดถึงไม่ได้ MV
ผมอะ ถู ก
ครับ
เป็นยังไงบ้าง MV ที่ไปถ่าย เรื่องราวของ MV
อ่า <laughs> ตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าจริงๆไม่ค่อยกล้าออกกล้องเท่าไหร่ใช่การที่มีคนอยู่หลังกล้องมันเป็นอะไรที่กดดันมาก
อืม ตอนนี้
เหมือนตอนนี้ใช่ครับเหมือนตอนนี้เลยแต่ว่า
<laughs> เยอะมาก ซึ่งคนเยอะมากข้างหลังล้อเล่นเลย
ใช่แต่ว่าก็ มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆอะแหละที่ได้แสดงได้ ร่วมบทบาทหนึ่งกับน้องมะลิน้องนางเอกเนาะ
อืม
ก็ จริงๆก็ดีใจอ่ะมันกันแต่ยังไม่คุ้นกันเห็นหน้าตัวเองใน MV เท่าไหร่ใช่ครับแต่ว่าก็สนุกดี
อื ม ได้เป็นคนวางคอนเซปต์ MV อะไรอย่างนี้เองหรือเปล่า
อืม
MV จะเป็นทาง Production House ครับแต่ว่าเขาก็จะเอาจากเนื้อหาเพลงของเราไปนั่นแหละ
ก็คือเขาเป็น
ใช่
อืม
คนแบบว่าตีความให้เลย
ใช่ใช่แล้วเราตอนเขามาเสนอเราก็อ๋อโอเคเหมือนภาพที่เราเห็นอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆมันก็คือความหมายเดียวกันเลยป่ะแบบว่าเพราะมันเข้าใจง่ายมาก MV เข้าใจง่ายมาก
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ตอนแรกจะเป็นแบบสีแบบยังไม่มีสีสันเท่า
มืดเออ
ใช่
ไหร่
ขาวดำ
ใช่แต่ว่า
อ่ะเออ
แล้วก็ค่อยๆเติมเข้ามา
พอเธอเข้ามาก็ปรึ้งใช่
อืม
เห็น MV ตัวเต็มแบบครบแล้วครั้งแรกรู้สึกเป็นยังไง
เออ <laughs> แปลก <laughs> แต่ว่าดีใจอ่ะมันคือแบบเรามาไกลมากเลยแล้วแบบมันก็ดีใจที่มันจะมีเพลงออกไปแล้วแต่ก็ยังประหม่าอยู่ดีว่าเอ้ยคนจะฟังไหมนะ
อืม อ้าว
แต่ก็ดีใจที่ยังมีคนฟังมีคนไลค์คนอะไรใช่
ซึ่งตอนนี้เนี่ยยอดวิวมันแบบว่าขึ้นไป
45 ล้านแล้วตอนนี้เช็คล่าสุด
เออ
ขึ้นมาครับปึ้ง
<laughs>
เยอะเยอะเยอะแบบว่ารู้สึกยังไงบ้างกับยอดวิวที่เห็นในตอนนี้
เยอะ
จริงๆก็ขอบคุณมากๆครับที่แบบอาจจะกดเข้ามาโดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือว่า คือยังไงก็ขอบคุณนะครับทั้งแบบคนที่เล่นแผ่นเสียงหรือว่าคนที่เข้ามาเม้นเข้ามาให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับก็ grateful มากๆครับ appreciate มากๆเลยขอบคุณมากๆเลยครับ
อืมมีโอกาสได้ไปเล่นสดบ้างหรือยังคะเพลงนี้
เพลงนี้ยังเลยครับใช่อันนี้
อ่
เฮ้ย
ก็
า
รายการแรกหรือเปล่า
ว้ายอีกแล้ว
เฮ้ย เราต้องตัด
ตัดให้ไวได้นะพี่เป็นรายการแรก
ลงให้ได้นะพี่
อ่า นก
เราตอนที่แบบว่าเพลงปล่อยออกมาแฟนๆว่าไงบ้าง
อืม
เขาคิดว่าเป็นเพลงอกหักกันตอนแรก
อืม
เพราะว่าโดยส่วนตัวอย่าง ที่แบบเคยลงในบ้านแดงอะไรเงี้ยมันก็เป็นเพลงเศร้าๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคนเขาก็จะคิดว่าแพทมันต้องเขียนเพลงเศร้าแน่เลยแล้วเราก็ปล่อย teaser มาเป็นเศร้าๆก่อน
อ่ะขาวดำ
แล้ว สรุปกลายเป็นเพลงรักก็น่าจะเซอร์ไพรส์กันแล้วมั้งครับคิดว่า
อืมอะไรแบบว่าเห็นเราในมุมมองที่แตกต่างออกไป
ใช่ ใช่แต่ว่าคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะ คุ้นกันอยู่แล้วแหละครับว่าแพทก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อื
นะ
ใช่
ม
ใช่ครับ
นั้นตั้งแต่การเดินทางมาเป็นศิลปินจนถึงตอนนี้ค่ะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วมีประสบการณ์ด้านไหนหรือแบบเอ้ยจุดพลิกผันหรือจุดท้ออะไรแบบอยากเล่าแบบแชร์ประสบการณ์ให้คนฟังหน่อยไหม
น่ารักมาก
จุดท้อเหรอครับ
อืม
กล้องไหนครับ
เอาด้าน
กล้องบน
อ๋อ
บนเลยกล้องบนเลย
ผมมองตรงกลางนะ
ใกล้ๆ
ถ้าท้อน่าจะเป็นช่วงหลังตอนเด็กๆหน่อยละกันแบบว่าประกวด The Voice Kids เสร็จแล้วเรา เด็กอายุ14คนหนึ่งอะที่โดนกระแสสังคมด่า
อ่า
ในคอมเมนต์ว่าแบบตอนนั้นเราเป็นช่วง puberty แล้วแบบว่าเสียงเราค่อนข้างจะแบบแตกหนุ่มหล่อมาก
อืม
เสียงหล่อมากแล้วมันก็เลยอาจจะฟังกันไม่เพราะอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
เขาก็มารุมว่าเอ้ยนี่มีคอมเมนต์หนึ่งที่ผมชอบมากก็คือเขาบอกเสียงเหมือนวัวคลอดลูก
แรงมาก
ใช่เสียงเหมือนวัวคลอดลูกกับอีกอันนึงเขาท้าผมแข่งร้องเพลงในแอปพลิเคชันแข่งคาราโอเกะ
โอ้
ใช่แล้วเราเป็นเด็กเราก็ไม่รู้เราก็ร้องไห้เสียใจแล้วก็เสียความมั่นใจอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเราก็มาตกตะกอนกับตัวเองว่า ถ้าเราไม่ร้องเพลงแล้วเราจะทำอะไรล่ะอะไรเงี้ยเราก็กลับไปร้องเพลงจนก็อยู่ตรงนี้แล้วครับก็ดีใจที่ตัดสินใจแบบนั้นครับ
อ่า
คนที่เขาอยากร้องเพลงด้วยเขาอาจจะแบบเป็นแฟนคลับแหละแต่ว่าแบบเอ้ยอยากจะร้องเพลงคู่กับไอดอลที่ฉัน
เอออยากจะร้องเพลงด้วยไม่ได้อยาก
อ๋อ
ชอบเออ
แข่ง
ไม่เลยครับ
มองโลกแง่ดี
เออแต่ก็ด้วยคอมเมนต์เหล่านั้นเนาะก็แบบ
ยังผลักดันตัวเอง
คือสู้ต่อผลักดันแล้วก็มาอยู่ถึงจุดนี้
ใช่ใช่ใช่ ก็ดีแล้วครับ
เอ้ยแล้วในอนาคตมีศิลปินท่านไหนแบบอยากจะเอ้ยร่วมงานด้วยหรือเปล่า
เอออยากจะร่วมงาน
จริงๆก็มีครับอยากลองทำกับพี่ๆเพอร์พีท
เอ้ย
แต่ว่าต้องลองดูรอดู <laughs> ใช่รอดูครับหรือไม่ก็ใครก็ได้ครับทำกับผมหน่อยนะครับ
รอดู ติดตามกันแบบ
มีแบบว่าต่างชาติไหมที่อยากร่วมงานด้วย
เออ
ต่างชาติโอ้แต่มันจะไกลไปแต่ผมอยากลองทำเพลงกับเลวิสคาพาวดี้มากเลยใช่แต่มันไกลมากแต่ผมอยากทำเพลงกับเขาแต่สักวันหนึ่งแล้วกัน
อืม
สักวันหนึ่ง
ครับสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งแล้วกันครับ
สักวันหนึ่ง
เฮ้ยเรายังเติบโตได้อีกเยอะในวงการ
เฮ้
ใช่ครับ
นี้
ยนั้นฝากช่องทางการติดตามฟังเพลงหรือว่าแบบอีเวนต์ถัดไปหน่อยค่ะตามได้ที่ไหนบ้าง
ครับก็ตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับ Patrick Noel หรือว่า Patrick Noel Lee นะครับบางอันก็ชื่อไม่เหมือนกันนะครับแต่หลักๆจะเป็น Patrick Noel นะครับผมแล้วก็ฝากไปฟังไปดูไปอะไรได้เลยนะครับผมแล้วก็ติชมกันได้ตามสบายเลยครับขอให้เพลงของแพทแบบว่าส่งถึงทุกคนแล้วก็ ทำให้ทุกคน happy ได้นะครับ
เอ้
เอ้
ยเพลง feel good อยู่
ย
แล้วใครฟังก็แบบ
feel good feel good
ขอให้ทุกคนแบบว่าเบิกบานเป็นดอกไม้
เนอะ
ใช่กดไลค์รอบเดียวพอนะครับไม่ต้องสองรอบ ชอบ
กดสองที
ชอบพิมพ์มากันมากเลยกดไลค์ให้แล้วสองรอบนะไม่ต้องเอารอบเดียวพอครับ
อ้าว กดติดตามไปสองรอบแล้ว
ลองเดี๋ยว
ใช่เอารอบเดียวพอนะครับ
นะ อ๋อแล้วมี challenge อะไรให้เล่นเมื่อกี้ที่บอกว่ามีแผ่นเสียง
อ๋อจะมีแผ่นเสียงอยู่ครับก็อาจจะไปตัดกับแบบคนที่สำคัญในชีวิตของเรา
อ๋
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
อ
อ
คนที่เราอยากตื่นมาเจอทุกวันอะไรอย่างงี้ได้เลยเต็มที่เลยครับอยากเห็น
น่ารักน่ารักกันไป
ใช่รอไปคอมเมนต์อยู่ครับ
อ่า
วันนี้เราก็คุยกันกรุบกริบแล้วเดี๋ยวจะมีเกมมาให้เล่น
ใช่แล้ว
ครับผมกลัวมากครับ
นิดนึง
ไม่ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
spoil ไปนิดนึงแล้วว่าเกมต้องแบบปล่อยสมองนิดนึง
ไม่น่ากลัวจริง
อ๋อ
กับเกมที่มีชื่อว่าจริงหรือไม่
จริงหรือไม่ มาฮะ
เดี๋ยวทีมงานนะคะ จะพูดคำถาม ให้วิเคราะห์กันว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่
อื
โดยการที่อาจจะต้องถอดสมองออกไปวางไว้ก่อน
ม
อ่าโอเค
ถูกต้อง
เราจะมีทั้งจริงและหลอก
อ่า
มาที่ข้อแรกค่ะ การหัวเราะติดต่อกันนานๆจะทำให้ผมร่วงจริงหรือไม่
แรงมาก
ฮ่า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 
สมมติว่ามันจริงขึ้นมา
รู้หรือยัง เราคือเราขำกันเยอะมากเลยนะน่าจะหมดหัวแล้วล่ะ
ใครจะเป็นผู้ตอบก่อนคะ
เฮ้ยศิลปินเลย
ศิลปินดิ
ปิน
เออ
เออเดี๋ยวว่าค่อย
เลยค่ะจริงหรือไม่
หัวเราะเยอะแล้วผมร่วง
หัวเราะติดต่อ
อืม
เออ
กันนานๆจะทำให้ผมร่วง
ผมว่ามันจะบ้านะถ้ามันหัวเราะเยอะๆหัวเราะเยอะๆผมว่าไม่จริงครับหัวเราะเป็นเรื่องที่ดีครับ
อืม
อืม
หัวเราะไปเลยครับ
พี่ก่อนเหรอคะ
แต่คิดว่าฉีกฉีกแล้วกันฉีกฉีกแล้วกันเออ
อ่าว่าจริงหรือไม่จริง
ไม่ไม่เอ้ยจริงจริงเพราะ
อ่า
เอ้า
ว่าตอบไม่จริงใช่ไหมอ่าน่าตอบจริงตอบจริง
อ๋อใช่ใช่ใช่
นี่ก็ว่าจริงเพราะว่าเมื่อกี้ใช้คำว่านานเกินไปอาจจะแบบขาดออกซิเจนงี้ว่าเออ
เออ
มันจะสลบเอานะ
ไม่เอ้ยแต่ว่าของเราต้องออกซิเจนเข้าสมองไม่ใช่เหรอ
ไม่อาจจะหัวเราะจนแบบสมองบีบแล้วผมแบบสละตัวอะไรอย่างเงี้ย
ผมหลุดออกมากล้ามเนื้อมันเก่งเกินแล้วผมแบบลาก่อน
โหวิเคราะห์กันไกลมาก
ถอดสมองไปแล้ว
หัวเราะจนกล้ามเนื้อบีบผมหลุด
เออ ผมหลุด
โอเคครับได้เลย
โอเค การหัวเราะติดต่อกันนานๆนั้นจะทำให้ผมร่วงจริงหรือไม่คำตอบก็คือ จริงค่ะ
อ้าว
เฮ้ยจริงเหรอ
ทำไมอ่ะ เหตุผลของเขาอะเขาบอกว่าเพราะเสียงหัวเราะเนี่ยจะสั่นสะเทือนแล้วก็ไปรบกวนคลื่นสมองที่ควบคุมแรงโน้มถ่วง ทำให้รากผมเนี่ยสับสนและเดินทางออกหาอิสระ อะไร
ข้างหลังผมร่วงยัง
เส้นผมหายอิสรภาพเหรอครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะเหมือนเราหัวเราะอะ
มันสั่นมันสั่นแล้วมันเลย
กระทบ ใช
อ๋อ
หลุ
่
ก็ว่าทำไมผมร่วง
ดร่วงออกมา
เอาก็ว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ผมบางลงหรือเปล่า
เออเพราะว่าหัวเราะเยอะ
ต้องนิ่งๆบ้างละ
เดี๋ยวต้องลองไป research ดู
<laughs> อ้าว
ถ้าเกิดว่าใคร research แล้วมันไม่จริงอันนี้ก็คือคอมเมนต์มาบอกกันได้จะ
เออ
ใช่ครับ
ได้แบบว่าลงโทษน้องทีมงานที่เขียน
หรือใครจะทำการทดลอง
เออเออ
เราเล่น
ก็ได้ครับ
ทำการทดลอง
อาจจะ
ใช่หัวเราะนาน
หัวเราะนาน
โอเคข้อต่อไปค่ะ การฟังเพลงช่วยบรรเทาอาการปวดข้อได้จริงหรือไม่ปวดข้อ
ๆปวดข้ออะ
ๆผมว่าไม่ช่วยนะเพราะผมปวดเหมือนเดิม อืม
ตอนนี้มีปัญหาปวดข้ออะไรไหมคะ
<laughs> ทุกส่วนเลยครับ <laughs> ทุกส่วนเลยหนักๆน่าจะเป็นข้อเท้าครับตอนนี้
เรียกว่า เกิดจากการเติบโต
ใช่ จากเดินเยอะครับ
เออ
อืม
ผมคิดว่าพี่พี่คิดว่าไงครับพี่พี่คิดว่าไงผมให้พี่พี่ตอบก่อน
ได้ฟัง
ตบฉีกอยู่แล้ว
นี่ว่าช่วยเพราะว่าแบบ
อ๋อ
นี่ว่าช่วยเออ
เพลินไง อาจจะแบบว่าทำให้เราออกจากแบบ
ผม
ความเจ็บปวดไปสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเมื่อกี้จริงใช่ไหมครับ
เอออาจจะ หลัง
ใช่เมื่อกี้
เมื่อ
ใช่
จริง
กี้จริงอ๋องั้นผมไม่จริงงั้น
เออสลับสลับสลับอันนี้คิดว่าจริงๆอยู่เพราะว่าแบบผ่อนคลายแล้วอะไรก็ดีฮอร์โมนดีอะไรอย่างนี้อาจจะแบบ
เออ โอ้ใช่ happy
เออหายปวด
แต่เมื่อกี้หัวเราะก็ผ่อนคลายนะ
สมองบีบแล้วมันนานเกินเออนานเกิน
อันหายปวดแต่หายปวดแต่ว่าผมร่วงไง
โอเคสรุปว่าศิลปินตอบว่า
ไม่
ไม่จริงครับ
ไม่จริงพิธีกรตอบว่า
อ่า
จริง
จริง
โอเคเฉลยนะคะ การฟังเพลงช่วยบรรเทาอาการปวดข้อได้จริงหรือไม่คำตอบก็คือ จริงค่ะ
นี่ไงประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้
เพราะว่าการฟังเพลงนะคะทำให้สมองเนี่ยหลั่งสาร
ยังไม่ถอดเลยยังไม่ถอด
หรือคิดมากไป
ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สร้างความสุขออกมานะคะช่วยลดความดันโลหิตแล้วก็บรรเทาอาการปวดข้อลงได้
อ่า
อ่
อ่าฮะ
ใช่แล้วต้องฟังเพลงอะไรคะ
า ฟังเพลงขอบคุณสำหรับโลกใบใหม่ครับผม
เออ
ช่วยผ่อนคลายได้เร็วมากเลยเมื่อกี้
ส่งมายังทันยังทัน
เกือบไม่ทันแล้ว โอเคได้อยู่ครับได้อยู่
นะข้อสุดท้ายค่ะ
ข้อต่อไป เฮ้ยวันนี้มีกี่ข้อพี่
อุ้ยสี่เลยเหรอ
สี่มีถ่ายแถมมาให้ด้วย
มามามา
ข้อที่สาม วัวกระทิงเกลียดสีแดงจริงหรือไม่
เฮ้ยอันนี้ค่อยอ่านมา
เหมือนกันเลยครับแต่จำไม่ได้
อ้าว
อ้าว แล้วพูดทำไม
ไม่ไม่ ไม่มีความรู้แต่คิดว่าน่าจะชอบเลยวิ่งไปหา
เออใช่เพราะว่าเวลาที่เขาแบบ
ไม่น่าเกลียด อ่า
แข่งวัว
อันนี้วิเคราะห์แบบใส่สมองเข้ามานิดนึง
แข่งกระทิง คิดว่าไงบ้าง
ผมเหม่ออยู่ครับแป๊บนึงนะ
คุณสิ่งที่เคยอ่านมา
เขาถามว่าวัวกระทิง
เซลล์สมองทั้งหมด
วัวกระทิงเกียรติสีแดง
เกลียดสีแดง
หรือไม่
อืม
เหมือนมันจะเห็นแค่สีแดงหรือเปล่าหรือว่ามันเห็นว่าสีแดงมันเป็นภัยอันตรายอะไรสักอย่าง
เราถอดสมองแล้วถอดสมองเลยว่า
อื ม
อ๋อถอดสมอง คำถามคืออะไร
วัวกระทิงเกลียดสีแดง
มันเกลียดจริงหรือเปล่า
เกลียดไหมอ๋อเกลียดไหมไม่จริงแล้วกันเขาชอบ
อืม เออ
เอ้ยเขาชอบเขาเลยพุ่งไปหาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออใช่
ใช่เขาเลยพุ่งไปหา
พร้อมหรือยัง
พายไม่ได้ตอบ
พร้อม
เอามา
อ่า
พายบอกว่าไม่เกลียดเพราะว่าจำได้ว่าที่อ่านมาคือมันวิ่งไปหาเพราะว่าผ้าที่สะบัดเฉยๆไม่เกี่ยวกับสีมันมองไม่เห็นสี
อ๋อ
อะไรไม่
อ่า
แสดงว่าตอบเหมือนกันตอบเหมือนกัน
มีหลักการ
เหตุผล แตกต่างกัน
แล้วถ้าเกิดไม่ใช่ขึ้นมา
อ่า
เฉลยนะคะวัวกระทิงเกลียดสีแดงจริงหรือไม่เฉลยก็คือ ไม่จริงค่ะ
นี่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่าวัวเนี่ยเป็นสัตว์ตาบอดสีนะคะไม่สามารถแยกแยะสีต่างๆได้แต่ที่วัวเนี่ย
อ่า
มันวิ่งเข้าไปเพราะว่ามันถูกผ้าเนี่ยล่อนั่นแหละอะไรประมาณนั้นมันเลยพุ่งเข้าใส่เพราะว่ารำคาญ
อืม
อ๋อ รำคาญ
เออมันจะอะไรมา
แล้วคือมันชอบเหรอถ้ามันรำคาญ อ๋อเป็นผ้าเฉยเห็น
มันไม่ชอบ
ขวิดมันเลยขวิดทิ้ง
ผ้าอ่าอ่าอ่า
อุ้ยสะบัดอะไรแถวนี้
อ่า
วิ่งชนเลย
อาจจะต้องรอขอเขาว่าแบบเออลองใช้ผ้าสีเขียวแทนได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่า
ถ้าเราไปสเปน
โอ้ยหน่วย support
อาจมันอาจจะวิ่งไปกิน ไม่ใช่
<laughs> ต้องลองดู
ข้อสุดท้ายก่อนจะจากลากันวันนี้ การกินอาหารก่อนว่ายน้ำจะทำให้จมน้ำจริงหรือไม่
พอเราหนักอะไรเงี้ยไม่ลอยอะไรเงี้ย
คืออยากถามครีเอทีฟเหมือนกันว่า ถามอะไร
ใครคิดนะครับอันนี้
น้อง
อ๋อไม่ต้องปิดหน้า <laughs> กินข้าวแล้วจมไหมเหรอครับ
กินอาหารก่อนว่ายน้ำ
เราจะจมน้
ใช่
อ๋อเพราะแบบกินเข้าไปแล้วตัวหนักขึ้น
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
หรือเปล่า
แล้วคำถามมันทำให้ตระหนักถึงชีวิตเหมือนกันนะ
ำจริง
เออว่าแบบ
ทำไมเราไม่คิดเรื่องอะไรพวกนี้ให้มากขึ้น
ไม่ว่าทำไมเราถึงมานั่งฟังอะไรอย่างนี้
แต่ปกติกินหลังไหว้ก็เลยไม่รู้ว่ากินก่อนไหว้เป็นยังไง
อืม
เออ เคยกินก่อนว่ายแล้วมันไม่ได้ลงน้ำไงคือแบบมันออกมาแทน
โอ้โห
อ้าว
น้ำมันช่วยแบบรีดขึ้นมา
คือมันรีดออกมาก็เลยไม่รู้ว่าจมไหม
น่าจะลอยข้าวลอย
ขอโทษทุกคนที่ลงสระว่ายตอนนั้น
โอเคคำตอบของคุณคือ
คำตอบคือ
อืม จริงแล้วกันฮะ
เฮ้ยจม
เออ
ผมว่ากินแล้วตัวหนักขึ้นไง
น้ำ
เอ
อ๋อ
เราอ้วนขึ้น
อ
อ่า
ต้องไปเดินย่อยก่อนถึงจะลงได้แล้วมันจะลอยใช่
จริง
ยังว่าไม่จริงนะ
ไหนก็ว่าไม่จริงคือก็กินได้แหละแต่อาจจะแบบ
จุกหรือเปล่า
เออ
อืม
ไม่จมไม่จม
พร้อมนะคะเฉลยนะคะ อย่าไปคาดหวังอะไรมากเนาะ กับรายการนี้นะคะการกินอาหารก่อนว่ายน้ำจะทำให้จมน้ำจริงหรือไม่คำตอบก็คือ ไม่จริงค่ะ
อ่า
โหเห็นปากแล้วลุ้นตาม
การกินอาหารนะคะไม่ได้ทำให้จมน้ำโดยตรงแต่อาจจะทำให้เกิดอาการปวดท้องหรือว่าจุกเสียดได้เล็กน้อยซึ่งอาจจะทำให้ไม่สบายตัวขณะว่ายน้ำก็ได้
หรือว่าอาจจะทำให้เราจมน้ำได้เหมือนกัน
อ่า
ไม่ต้องร้องไห้หรอก
จาก <laughs> พยายามช่วย
พยายามพยายาม
ฝืน
ตกแล้วก็จมน้ำ
โอเคจบแล้ว
อ่า เย้
เย
โอ้ยเหนื่อยมาก
้
เป็นไงบ้างคะคำถามรายการเรา
ก็ตระหนักถึงชีวิตมากขึ้นครับว่าเอ้ยเราไม่ควรกินนะเอ้ยไม่ควรกินไม่ควรกินกินข้าวก่อนว่าย
เออ
ก่อนว่าย
น้ำ
อ่
น้ำ
ใช่หรือว่า
า
นึกว่า
จะเป็นเรื่องกระทิงอะไรพวกเนี้ย
อ่า
อ๋อนึกว่าตระหนักมากขึ้นว่าไม่ควรคิดอะไรเลย
หรือไม่ก็ไม่ควรขำเยอะไปเดี๋ยวผมร่วง
อ๋อ
อ๋อได้ความรู้กลับบ้านกัน้
ได้ความรู
ใช่เพราะว่าผมมันหาอิสรภาพอันนี้งงมากครับ
ไป
<laughs> ผมหาอิสรภาพโอเคฮะ
สรุป
สนุกดีครับสนุกดี
เดี๋ยวสุดท้ายแล้ว ฝากผลงานอีกสักรอบ
อ่า
ครับก็ฝากด้วยนะครับเพลงขอบคุณสำหรับโลกใบใหม่นะครับทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับตอนนี้สามารถไปฟังไปดูได้เลยนะครับแล้วก็ไปกดไลค์ทีเดียวพอนะครับแล้วก็ ฝากรักเพลงนี้กันเยอะๆด้วยนะครับ
อืม
ขอบคุณนะครับ
แล้ววันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอขอบคุณร้านอาหารแซ่บอินดี้อร่อยทุกที่ทุกสาขา
อร่อยทุกที่ทุกสาขาค่ะ และที่แน่นอนนะคะขอบคุณนอยมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่
ครั้งหน้าเราจะสั
ับ
ะ
มภาษณ์ศิลปินท่านไหนกดติดตามไว้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะบ๊าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บาย